สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการ Cake Caster กินแล้ว ก็วันนี้เราก็จะมาเล่น
อะไรอะไรมาอะไรฮะ
วันนี้เราก็จะมาเล่นอะไรคะคุณเพน
Slither io
นะคะ เราเล่นกับคุณเพนนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย คุณเพนเนี่ยเล่นก่อนเลยนะคะเนี่ย
ก็เข้าช้า
ขอโทษที
ได้แปดร้อยแล้วอ่ะแป๊บเดียว
โอ้โห ฉันตายไปเรียบร้อยแล้วค่ะคุณ
เขายังไม่ตายนะ
นี่ไง โอ้ยตัวใหญ่ มาตำฉันสิ
ใครจะไปตามแก
มามะ หน่อยแก อย่ามายุ่งกับฉันเลย
เออว่าไหมทำไมตัวเล็กๆอ่ะ มันจะแบบว่า
เร่งสปีดไม่ได้
เราอ้อมอยู่แล้วมันมาตัดหน้าเราเราตาย มีเสียงเสียงเสียงพี่เมีย พี่เมียแบบเสียงเมื่อกี้
ใครคะเนี่ย ใครเนี่ย น้ำหน้าเหรอ เฮ้ย ใช่ปะ
ไหนอะ
เมื่อกี้อ่ะ
ไม่ถ้าเราชื่อน้ำนั่นอะมันเป็น N A M N
อันนี้ M A M M A N
ไม่ใช่
ก็เป็นคนคนหรือเปล่าวะ
ไม่รู้ไม่ชี
มีคำหยาบคายก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
้ ถ้ามีคำขยับคายมันขนาดนี้
โอ้ยได้กินแล้ว
จะติดอันดับไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ติดไหมวะ
ยังไม่ติดเลยอ่ะเขายังไม่ติดนะเขาได้ที่ยี่สิบสี่แล้ว
เดี๋ยวสักหน่อยก็ติด เชื่อเถอะ เขาสี่สิบ
เพื่อนมันตัวโอ้ยเพื่อนอ้อมอยู่เหรอ
อืม
เขายังไม่อ้อมเลยเขาหากินตัวที่คล้ายเขาอยู่
โอเค
เขาอ้อมแล้วนะเขาอ้อมตัวเดียวกันกับเขา
นี่เขาอ้อมแล้วตัวนี้ โอ๊ย
สิบเก้าแล้ว
ของเขา
ตอนนี้ที่สิบแปดพันตอนนี้เขาห้าพันกว่าแล้ว
ของ ของเขาสี่พันเอ่อ บลาบลาเท่าไหร่ไม่รู้
บลาบลาด้วยนะบลาบลา
บลาบลาค่ะไม่มีอะไรมาก
อยากพูดว่าโอ๊ยโอ๊ย
อย่าตายเลย
ไม่ไม่โหเกือบเกือบ
เมื่อกี้เขาก็เกือบตายเหมือนกันนะ
ไม่ได้เกือบเกือบแล้วเขาน่ะเกือบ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 
อุ๊ ตายแล้ว
เกือบเขายังไม่ตายเกือบครับเกือบสิบเจ็ดแล้วที่สิบเจ็ดแล้ว
นี่ ตัวเล็กอยู่เลย สงสารเด็กตาดำๆด้วยค่ะ
อ้อมสองตัวเลยเขา
ของเขายังเคยหลายตัวเลย
เมื่อกี้น่ะเขาอ้อมห้าตัว
สงสารเด็ก ตาดำๆด้วยครับ
เกือบตาย
อะไรก็มีแต่โฆษณาเนาะ
กินวัน
กินมันติดเผือกกินเหงือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งโอ้ยใคร
เผือกติดฟันกินทั้งวันว้ายเขาตายตัวที่อ้อมเขาจะติดอันดับแล้ว
โอ้โห
ได้ที่สิบเอ็ดแล้ว โอ้ไม่
Oh my god Oh my god
เขาจะกินมาถึงเขาต้องกินตัวใหญ่ให้ได้ เราเป็นหนอนน้อยชาวเขียว สายลุงตายไปแล้วหนึ่งตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวใครชื่อใครตาเดียวเนี่ยชื่อ Z E E นะ
ไม่รู้อ่ะ รู้เขาไม่ได้เขียนชื่อไว้
เอ้ย โอ้
เขาตายตัวเล็ก
ย เขาตาตัวกลางๆเนี่ยไอ้พึ่งเนี่ยพึ่งพึ่ง
ตายตัวเล็กกลางๆของเขาน่ะตายตัวสีเขียว
นี้สีชมพูตายแล้ว ปล่อยปล่อยปล่อย ฉันต้องล้างแค้นให้แม่ฉัน
เรื่อง
และฉันก็ตายไปเรียบร้อย
ฉันจะล้างแค้นให้พ่อฉัน ใครบังอาจนะคะ ตาย ยังไม่ได้ฆ่าใครสักตัวเลย
เดี๋ยวนะดูนะเพนเพนเพนดูนี่
โอ้กินตัวใหญ่มาถึงกินตัวใหญ่เลยมาถึงกินตัวใหญ่
เพนเพนเพนดูนี่ เพน โอ้ยบอกตัดได้แล้ว
ดูไม่ได้ค่ะกินอยู่
ตัดได้แล้วนะเมื่อกี้เขาน่ะแบบมันกำลังจะม้วนตัว ม้วนตัวเข้ามาแล้วเขาก็ไปตัดเลยอ่ะ นี่ไงเจอตัวใหญ่แล้วเจอตัวใหญ่แล้ว ฉันเจอตัวใหญ่แล้ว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  อือหือ ของฟรีมาแล้วจ้า
ไหนของฟรีเขาติดอันดับแล้ว
ของฟรีของตัวเอง
ตายแล้วด้วยเมื่อกี้ ติดอันดับที่สิบแล้วก็ตายเลย
เหรอ
เออ กำลังอ้อมแล้วมันก็มาชนตัวเขาเฮ้ยเขาหนีไปชนตัวมันแล้วมันก็ตูม อ้อมไม่ดี
อ้อไม่เป็นอ่ะกากอ่ะ
โอ้ย เขายังติดอันดับแล้วกันล่ะ
โอ้ยใครๆก็เคยติด เชี่ยไปตามหาย
โอ้ ฆ่าตัวใหญ่ได้สองตัวตายด้วย
เหล่เหล่
โอ้
อุ้ยตัวใหญ่นี่แม่ทำไมมันคือว่าตัดนะโอ้ยตายแล้ว เย้ได้กินได้กินว้ายตายแล้วสี่ตัวนี้อ่ะอย่าบังอาจนะเออ
ถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนอยู่ในแมปเดียวกันกับเขาเพื่อนอาจจะเจอเขาก็ได้ เขาเป็นตาเดียวเขายังไม่เปลี่ยนตัวเลยเนี่ย
Big big to the big big eye big big
เพื่อนตัวตัวไหน
to the big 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 big
เขาจะไปเปลี่ยนตัวแล้วเด้อ
เปลี่ยนเลย
เขาจะเป็นผึ้ง
โอ้ยหวัดดีพึ่ง
เหลืองดำ แล้วก็มีชื่อเพนอยู่ ก็เพิ่งตายเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
อือฮึ You do right โอ้ยใครวะปฏิพึ่ง
สวัสดี
อะไรเนี่ย Yes อู้อเมริกัน เดี๋ยวขอตัดหน้า I American โอ้ย มันอ้อม
เขาอยากตัดหน้าไอ้ตัว
โอ้ย เบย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 คลิปยาวแล้วอ่ะ
เฮ้ย มีคนเขียนคามิกาเซ่ด้วย
ไหน
นี่ไอตัวแรงเงา เขาจะเข้า มันมันอ่านมาเรียงเขากิน
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บายคุณเพนบายเร็ว
ไปสับตะไคร้กันเยอะๆ บ๊ายบาย